สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของสินค้าแบรนด์ VALU นะครับ ในส่วนของแม็กลม VALU ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 รุ่นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ F30 102J นะครับ F50 แล้วก็ ST64 เดี๋ยวผมจะแนะนำทั้ง 4 รุ่นนะครับ ว่าเหมาะกับงานประเภทไหนหรือว่าใช้งานให้ถูกต้องกับตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ F30 นะครับ F30 ก็จะเหมาะกับงานประเภทยิงหมุดหรือว่างานเฟอร์นิเจอร์ กรณีที่เราแปะแผ่นไม้นะครับ เพื่อไม่ให้กรณีที่เรายาแนวไม้เนี่ยไม่ให้เสียยาแนวเยอะนะครับจะเป็นแผลเล็กนะครับ ก็จะเหมาะกับงานเฟอร์นิเจอร์เป็นหลักนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว 1022J ถ้าเป็น 1022J ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานเย็บโครงสร้างของงานเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เราจะเอาแผ่นไม้นี้เข้าไปแปะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในงานสร้างโครงสร้าง แล้วก็ในส่วนของสร้างป้ายโฆษณานะครับ ก็จะใช้ 1022J นะครับใช้กรณีที่ทำในส่วนของโครงขึ้นมา ต่อมาก็จะเป็น F50 เนี่ยจะเหมาะกับงานที่มีความหนาของไม้เนี่ยมากกว่า 30 มิลก็สามารถยิงตัว F50 เข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีความหนาแน่นมากกว่า F30 แล้วก็ในส่วนของงานที่แนะนำก็จะเป็นงานพวกเย็บไม้ที่มีความหนามากกว่า 30 มิล แล้วก็ในส่วนของงานยิงเก้าอี้ยิงโต๊ะอะไรประมาณนี้ครับ เป็นงานซ่อมแซมหรือว่างานสร้างก็ได้ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัว ST64 นะครับ ในส่วนของตัว ST64 เนี่ยก็จะเหมาะกับงานที่มีความแข็งมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของตัวยิงไม้ติดกับปูนนะครับ หรือผนังก็สามารถนำเข้าไปยิงได้เลย ก็จะตรงงานมากกว่า จะใช้ได้โดยที่ไม่มีปัญหา ปั๊มลมที่ใช้กับตัวเครื่องเริ่มต้นอยู่ที่ 50 ลิตรนะครับ จนถึง 200 ลิตร ก็จะเหมาะกับแม็กลมตระกูลนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 50 ถึง 100 ลิตรจะโอเคมากกว่าสำหรับคลิปการแนะนำสินค้าแบรนด์ VALU ในส่วนของ EP นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ